สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมมื้อนี้เซลแมนบ่ฮู้สิขายหยังนะครับ เราอยู่กันที่คูโบต้าบ้านดุงคือเก่าครับ มื้อนี้บ่ฮู้จะว่าสิขายอีหยังนะครับ ก็เลยที่มันใกล้สิฮอดฤดูกาล นาแล้วเนาะลงนาแล้วนะครับ ก็เลยมาเห็นเครื่องอัดฟาง เครื่องอัดฟางนะครับ มีทั้งใหม่ทั้งมือสองนะครับ ช่วงนี้คือ อยู่ในช่วงที่เครื่องอัดฟางสต็อกได้นะครับ ในเดี๋ยวอีกจัก ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ เครื่องอัดฟางก็จะเริ่มขายออกแล้วนะครับ ผมจะลงคลิปนี้ไว้เพื่อให้ลูกค้าที่ อยากศึกษาไว้นะครับ หรืออยากได้ก็เดี๋ยวจะ ให้รายละเอียดไว้นะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับ เครื่องอัดฟางเอาตัวใหม่หรือมือสองก่อนเอามือสองก่อนเนาะมันสั้นๆเนาะครับเนาะมือสองนะครับ เครื่องอัดฟางมีทั้งSB 130 SB 135นะครับผมตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ SB 135จะเป็นตัวใหม่เนาะราคานะครับปกติอยู่ที่ 270,000 บาท 280,000 บาทนะครับมี2ราคานี่แต่ในช่วงนี้นะครับแบบช่วงนี้คือมีส่วนลดให้นะครับผู้ใดที่อยากได้เครื่องอัดฟางไปใส่ช่วงนี้บอกได้เลยว่าคุ้มครับเพราะว่า เครื่องอัดฟางมีหลายตัวให้เลือกแล้วก็ มีส่วนลดให้อีกตั้งหลายหมื่นนะครับ ช่วงนี้จิลดจะอยู่ประมาณ 40,000 นะครับถ้าเราซื้อตอนนี้นะซื้อสดก็เดี๋ยวจะต่อให้อีกนะครับผมเดี๋ยวจะต่อให้ลูกค้าอีกว่า อาจจะลดได้อีกหมื่นสองหมื่นด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะ จาก 200,000 สมมติว่า 270,000 นะครับลดให้ฟรี 40,000 เหลือ 230,000 นะครับอาจจะได้ 220,000 หรือ 210,000 แค่นั้นเองนะครับซ่อมให้พร้อมครับนี่ ซ่อมให้พร้อมใช้งานเลยครับเห็นปะมันเก็บมาใหม่แล้ว อันนี้ก็จะไปเก็บให้ไหมอยากเก็บซีเก็บยางเก็บได้นะครับผม SB 130นี่ก็อยู่แค่ 230,000 240,000 นะครับ อาจจะซื้อแค่ 200,000 ก็ได้นะครับ SB 130เป็นตัวเก่าเนาะมันก็ต่างกันอัด ระยะความยาวอย่างก็ซ้ำกันแหละครับแต่ว่า ความยาวมันได้บ่เกินเมตร 20เนาะ ของก่อนฟังนะครับแต่ว่ามันจะตามจริงแล้ว SB 130นี่ ตัวต่อนี่นะครับมันจะเป็นแขนยาวมาเลยนะครับมันจะเป็นแขนยาวมาบ่เป็นกล้ามปูจังซี่ครับมันจะเป็นแขนยาวออกมา แล้วก็ต่อใส่ เครื่องต่อใส่ข้านลากใส่หางใส่ดากไอ้รถไถเฮานะครับ มันสิ เลี้ยวจ่อบ่ได้ แล้วก็ยกบ่ได้เนาะ แต่ตัวนี้เขามาแปลงนะครับเนี่ยเขามาแปลงใส่เฮ็ดคืออย่างตัว135เฮ็ดคือกัน ครับสามารถเลี้ยวจอได้แล้วก็ยกหางได้เพราะว่ามันจะได้ต่อใส่กับ แขนสองข้างนะครับผม ซุมนี้ก็แค่ 200,000 นะครับ ประมาณนี้ ลดได้อยู่ประมาณนี้ครับ 230,000 นี่อาจจะขายสดอาจจะอยู่ประมาณ 200,000 หรืออาจจะแสนปลายก็ได้นะครับ ต่อรองกันเบิ่งนะครับ ช่วงนี้ลดได้หลายนะครับ SB 135ครับ มีหลายตัวครับ ส่วนลดหลายๆเลยครับนี่ มือสองเบิดเลยครับนี่ มีประมาณ 1 2 3 6 7 8 135 มี 8 ตัวนะครับ 130 มีตัวหนึ่ง มาเครื่องอัดฟางใหม่ครับบัดนี้ เครื่องอัดฟางใหม่ราคา 445,000 บาทนะครับผม ดาวน์ไปพร้อมรถก็ได้เด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากดาวน์ไปพร้อมรถก็ผ่อนไปร่วมกันได้เลย ทั้งรถทั้งอุปกรณ์นะครับ แต่ว่าคันสิดาวน์แยกนะครับ สำหรับลูกค้าที่ดาวน์แยก ก็ดาวน์ช่วงนี้สิดาวน์เริ่มต้น ดาวน์เฉพาะเครื่องอัดฟางนี่ 70,000 เริ่มต้นที่ 70,000 บาทนะครับ ผ่อน 3 ปี มันจะเป็นราย 6 เดือนนะครับ ราย 6 เดือน ถ้าดาวน์ 50% อย่าง 180,000 บาท ก็จะผ่อนเป็นรายปีได้นะครับ ถ้าดาวน์ 180,000 เนาะ สมมุติว่าเฮาดาวน์ 50% อยู่ที่ 180,000 บาท เฮาสิผ่อนรายปี 3 ปีครับ บ่ต้องมีงวดย่อยครับ ผ่อนรายปีนะ จะบ่มีงวดย่อยนะ ผ่อนแบบไม่มีงวดย่อย ปีละ 104,000 บาท 104,000 บาท 3 ปีนะครับ ถ้าดาวน์ 180,000 นะ แล้วก็ถ้าเฮาดาวน์ต่ำสุดนะครับ ดาวน์ 70,000 เริ่มต้น 15% ดาวน์ 70,000 บาทนะครับ เฮาสิผ่อนราย 6 เดือน 3 ปีคือกันนะครับ มันจะเป็นรายปีแบบราย 6 เดือนแบบมีงวดย่อยนะครับ เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 5 เดือนละ 1,000 บาท เดือนที่ 6 เป็นงวดใหญ่อยู่ที่ 71,000 บาทนะครับ แล้วก็ 7 ถึง 11 อีก เดือนละ 1,000 อีกนะครับ 5 เดือนต่อไป 7 ถึง 11 ก็เดือนละ 1,000 อีก เดือนที่ 12 ก็เป็นงวดใหญ่อีกครับ 71,000 บาทนะครับ จะวนอยู่จั่งซี้ 3 ปีนะครับผม อันนี้คือราย 6 เดือนครับ หรือจะผ่อนไปกับรถก็สมมุติว่ารถนะครับ รถเฮาดาวน์ เฮาดาวน์รถ เฮาดาวน์เท่าใดก็ได้ แล้วก็ดาวน์เครื่องอัดฟางอีก แต่ถ้าสมมุติว่ามันเริ่มต้นอยู่ที่ 40 แรงที่ดาวน์ 5,000 แม่นบ่ครับ เฮาก็ดาวน์เครื่องอัดฟางอีกประมาณ 40,000 นะครับ ดาวน์เครื่องอัดฟางประมาณ 40,000 ก็เป็น 45,000 ครับ ประมาณนี้ เริ่มต้นที่ 45,000 บาท ถ้าเฮาแบบว่าเอาทั้งรถทั้งเครื่องอัดฟางไว้นำกันนะครับ แต่ว่าเครื่องอัดฟางที่ใช้ได้เฉพาะกับรถรุ่น L กับรุ่น B นะ B24 B27 นะครับ แล้วก็รุ่น L ทุกรุ่นเลยนะครับ สำหรับเครื่องอัดฟางนะครับ ที่ใช้กับรถรุ่นนี้นะครับ ถ้ารุ่นอื่นเขาถือว่าใส่อุปกรณ์ข้ามรุ่นนะครับ ใส่ใหญ่กว่าหั้นบ่ได้ ตามจริงมันก็มีคนซื้อไปอัดใส่พวก MU พวกรุ่น M ก็มีนะครับ แต่ทางคูโบต้าจะบ่รับประกันในกรณีที่เกิดความเสียหายกับรถนะครับ ถ้าใส่แบบคนละรุ่นเนาะ เขาบังคับว่าให้ใส่กับรุ่น B กับรุ่น L เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดของเครื่องอัดฟางนะครับ บ่ว่าสิเป็นใหม่หรือมือสอง ตอนนี้มีสต็อกเพียบครับ บัดยามฮอดหน้าขายมาหายเบิดครับผม เพราะว่าอีกประมาณกันยาตุลานี่ก็ลูกค้าก็หลั่งมาซื้อแทบจะเบิดแล้วนะครับผม ครับ ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้ครับ 0610244343 ครับ 0610244343 แอดไลน์ก็ได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวหาแนวขายใหม่ก่อน <laughs> สวัสดีครับ